เรื่องโจรเจอดี นิดเป็นนักเรียนชั้นม ห้า เธอเป็นเด็กเรียนดีและขยันมาก เวลาว่างๆ นิดก็จะมาช่วยแม่ขายผลไม้ที่ตลาด ซึ่งในตลาดสดแห่งนั้นเปิดขายทั้งตอนเช้าและตอนเย็น และทุกครั้งที่นิดมาช่วยแม่ขายผลไม้ เธอก็มักจะเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ผมเผ้ารุงรัง ใส่เสื้อผ้าขาดๆคล้ายๆคนบ้า ดูแล้วก็น่าสงสาร มีอยู่เย็นวันหนึ่ง นิดกลับจากโรงเรียน นิดก็มาช่วยแม่ขายของที่ตลาด นิดก็มองเห็นผู้ชายไร้บ้านคนนั้นกำลังเดินไปขอข้าวแม่ค้ากิน แต่กลับถูกแม่ค้าร้านข้าวไล่ตะเพิด พร้อมกับเอาน้ำแกงร้อนๆสาดใส่ นิดก็ได้แต่รู้สึกสงสารจับใจ เธอจึงได้หยิบระกำพวงหนึ่งจากแผงแล้ววิ่งไปให้เขา แต่พอนิดยื่นระกำให้ ผู้ชายคนนั้นกลับปัดระกำตก แล้วก็ยังร้องโหวกเหวกโวยวาย แล้วหนีไปเหมือนกลัวอะไรสักอย่าง นิดจึงสงสัยว่าเขามาจากไหน และเขาเป็นใครกันแน่ นิดเลยลองไปถามแม่ดู แม่บอกว่าผู้ชายคนนั้นชื่อเจี๊ยบ ซึ่งตอนที่เขาเป็นหนุ่ม เขาเป็นคนขี้เกียจ นอนอยู่แต่บ้านงานการไม่ทำ อาศัยพ่อแม่กินไปวันๆ จนกระทั่งพ่อแม่ของเขาตายไป เขาก็ผันตัวไปเป็นขโมย คอยลักเล็กขโมยน้อย และในตอนนั้นในหมู่บ้านก็มีสวนระกำอยู่สวนหนึ่งที่มีเนื้อที่กว้างขวาง และเจ้าของสวนก็คืออดีตผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งแกปลูกระกำขายด้วย และผู้ใหญ่บ้านก็จะขายส่งในราคาถูก แม้แต่แม่เองก็มาซื้อระกำจากสวนนี้มาขายเหมือนกัน คงเป็นเพราะว่าระกำมันดกมาก มันจึงเป็นตัวล่อขโมยได้เป็นอย่างดี ทุกครั้งที่ระกำออกดก มันก็จะมีโจรมาขโมยอยู่เสมอ จนผู้ใหญ่บ้านไม่พอใจและทนไม่ไหว แกจึงต้องพึ่งไสยศาสตร์ช่วย มีอยู่คืนหนึ่ง เจี๊ยบก็แอบมาขโมยระกำในสวน เขาเดินเข้ามาด้วยความชำนาญ เพราะว่าเขามาที่นี่บ่อยแล้ว เขาจึงเอามีดตัดระกำมากองกับพื้น แล้วก็เอาใส่กระสอบที่เตรียมมา เพื่อเตรียมจะไปขาย แต่พอเขาก้มเก็บกระสอบ ก็มีมือมาผลักเขาจากด้านหลัง จนเขาล้มฟุบลงไปกองกับพื้น ตรงที่เขาวางระกำเอาไว้ ทำให้หนามแหลมๆของระกำทิ่มตามเนื้อตามตัวของเขาเขาจึงรู้สึกโมโหมากที่มีคนมาผลัก พอเขาลุกขึ้นมาได้ เขาก็มองหาว่าใครที่มาผลักเขา แต่เขาก็ไม่เห็นใคร เขาจึงรีบเก็บระกำใส่กระสอบต่อ แต่อยู่ๆก็มีคนมาผลักให้เขาล้มใส่ระกำอีกรอบ คราวนี้ทั้งเลือดทั้งแผลจึงเต็มไปหมด เจี๊ยบก็พยายามจะเก็บอีกครั้ง และเขาก็ถูกผลักอีกครั้ง จนเจ็บด้วยความโมโหสุดขีด เจี๊ยบจึงได้โวยวายท้าตีท้าต่อยกับคนที่มาแอบผลักเขา แต่ว่าก็ไม่มีเสียงตอบรับจากใคร มีแค่เสียงหมาเห่าดังไปทั่วตอนนั้นต้นระกำที่แน่นิ่งก็ถูกลมพัดสะบัดกลางอากาศจนเจี๊ยบขนหัวลุกแล้วก็วิ่งหนีออกมาแต่ไม่ว่าเขาจะวิ่งหนีไปทางไหนเขาก็ถูกตามผลักให้ล้มจนกระแทกต้นระกำกว่าเขาจะเอาชีวิตรอดออกมาจากสวนนั้นได้เนื้อตัวของเจี๊ยบก็เต็มไปด้วยแผลเวอะหวะมีเลือดออกตามทางจนกระทั่งถึงบ้านตัวเองพอเช้าวันรุ่งขึ้นผู้ใหญ่บ้านก็มาที่สวนแล้วก็เห็นว่ามีระกำกองอยู่และที่สำคัญมันมีคราบสีแดงคล้ายหยดเลือดติดกระสอบอยู่ทำให้ผู้ใหญ่บ้านรู้เลยว่าน่าจะมีใครสักคนเข้ามาลองของที่แกดักเอาไว้นั่นก็คือโจกระบอกซึ่งเป็นที่เลื่องลือในภาคใต้ในอดีตคนใต้มีความเชื่อว่าโจเป็นเครื่องรางที่คอยปกป้องทรัพย์สินผู้ใหญ่บ้านจึงได้นำโจเอามาแขวนไว้ที่ต้นระกำต้นหนึ่งซึ่งโจนี้ทำมาจากไม้ลงศพเขียนยันตามตำราเสกด้วยมนต์แขกหรือภาษามาลายูหากใครริอ่านจะมาขโมยมันผู้นั้นจะต้องเจอดีและหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นเจี๊ยบก็ล้มป่วยลงจนต้องขายบ้านขายรถและทรัพย์สมบัติของพ่อแม่เพื่อเอาเงินมารักษาตัวเองแม้แผลตามเนื้อตามตัวของเขาจะหายดีแล้วแต่เขาก็ยังรู้สึกเจ็บแผลอยู่จนเขาเริ่มประสาทหลอนและเสียสติในที่สุดจึงทำให้เจี๊ยบกลายเป็นคนบ้าเหมือนทุกวันนี้คอยเร่ร่อนไปตามที่ต่างๆเวลาที่เขาหิวเขาก็จะมาขอข้าวกินที่ตลาดบ้างหรือที่วัดบ้างอย่างที่นิดเห็นว่าเจี๊ยบใช้ชีวิตอย่างนี้ไปวันๆค่ำไหนนอนนั่นคุณงามความดีของเขาก็แทบไม่มีไม่เหลือความดีให้ใครได้พูดถึงมีแต่คนรู้เรื่องไม่ดีของเขาที่เขาเคยก่อเอาไว้พอไปไหนทุกคนก็ต่างสาปแช่งจึงทำให้เจี๊ยบมีชีวิตแบบนี้และรอความตายไปวันๆแม้เขาจะยังไม่ตายแต่ชีวิตของเจี๊ยบทุกวันนี้ก็เหมือนกับว่าเขาได้รับกรรมที่เคยได้ทำเอาไว้อย่างสาสมแล้ว